สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูแปลงนาข้าวนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนะครับ ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ แล้วก็ คงจะตกทั้งวันอีกวันนี้นะครับ แล้วก็ คืนนี้นะครับ คืนวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 เนี่ย ก็คงจะมีฝนอีกทั้งคืนเพราะดูแล้วเนี่ยพายุน่าจะเข้ามายาว หลังจากวันที่ 13 ตุลาคมไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีฝนมาอีกลูก2ลูกนะครับ จะเรียงหน้ากันเข้ามานะครับ คิดว่าน่าจะ หมดทั้งอาทิตย์แน่นอนอาทิตย์นี้นะครับ หมดทั้งอาทิตย์แน่นอนคือฝนเนี่ยจะตกตลอด สำหรับเกษตรกรที่ดูแลแปลงนาข้าวนะครับ นาข้าวใครในช่วงนี้ที่ มีน้ำเยอะๆอาจจะระบายไม่ได้ ก็โอเคตัวนี้คือมันสุดวิสัยจริงๆนะครับ เพราะว่าพายุเข้า แต่ว่านาข้าวใคร ที่มัน มีน้ำน้อยอยู่แล้วนะครับ อยากให้กักน้ำไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่กักน้ำไว้นะครับ บอกได้เลยว่าในช่วงข้าวถอดรวงเนี่ยมีโอกาสเป็นปัญหานะครับ ข้าวจะล้มก่อนที่รวงข้าวมันจะเป็นแป้งนะครับ เม็ดข้าวจะเป็นแป้งนะครับ เพราะงั้นเนี่ย พยายามกักน้ำไว้ให้เยอะๆที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่กักนะครับ ถ้าหากเราไม่กักน้ำไว้นะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ ในช่วงที่ข้าวมันถอดรวงเนี่ยทำให้ข้าวเราล้มแน่นอนนะครับ มีโอกาสนะครับ เพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับ พายุเข้าเนี่ย กักน้ำไว้เยอะๆเลยนะครับ เยอะขนาดไหนก็ดูที่สภาพ ข้าวของเราเป็นหลักนะครับ ในตอนนี้นะครับ ผมพาทุกท่านมาดูต้นข้าวนะครับ ซึ่งก็วันนี้วันที่ 12 ตุลาคม เรามาดูกันว่าข้าวเรามันจะถอดในช่วงไหนนะครับ เพราะว่าวัน คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมดูนี่คือคงอีกนาน แต่ว่าคลิปนี้นะครับ มันอีกแป๊บเดียวนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ คาดว่า ไม่เกิน 2-3 วันน่าจะได้เจอข้าวนะครับ เนี่ยดูนะครับ มันขึ้นมาเต็มแล้วนะครับ เนี่ย ขึ้นมาเต็มแล้ว เตรียมถอดแล้วมันจะถอดตรงนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกิน 3 วัน ดูจากตรงนี้ก็คงจะเป็นวันที่ 15 นะครับ 15 ตุลาคมน่าจะถอดเริ่มถอดกันแล้วนะครับ ข้าว ก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพ ต้นข้าวที่มันกำลังเตรียมถอดนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะถอดในช่วงกลางเดือนตุลาคมพอดี บางท่านข้าวอาจจะถอดแล้วนะครับ ถามว่าข้าวที่ตัดกับข้าวที่ไม่ตัดเนี่ย ไม่ตัดลำต้นเนี่ย มันถอดต่างกันไหมพร้อมกันไหมไม่พร้อมนะครับ ข้าวที่เราตัดลำต้นเนี่ย มันจะถอดช้ากว่าข้าวที่เราไม่ได้ตัดลำต้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็สังเกตดูนะครับ ส่วนการเก็บเกี่ยวก็เช่นกันนะครับ อีกอย่างนะครับ ถ้าหากว่าเราตัดข้าวเร็ว ตัดเร็วก็คือตัดก่อนเดือนสิงหาเนี่ยก็โอเคมีโอกาสเก็บเกี่ยวพร้อมกัน กับข้าวที่ เรา ไม่ได้ตัดนะครับแต่ถ้าหากใครที่ตัดข้าวช้านะครับ มีโอกาสที่เก็บเกี่ยวช้ากว่าแน่นอนนะครับตัวนี้ก็ ดูกันไปนะครับเพราะว่า แปลงนาข้าวของแต่ละพื้นที่เนี่ย ต้องยอมรับว่ามัน สภาพดินฟ้าอากาศมันไม่เหมือนกันจริงๆบางพื้นที่นี่แล้งขนาดหน้าฝนเข้ามาแบบนี้เนี่ย น้ำยังน้อยเลยก็มีนะครับก็ดูกันไปนะครับตัวนี้ มันระบุเจาะจงไม่ได้นะครับตัวนี้ ก็ดูครับสภาพต้นข้าวในตอนนี้นะครับ เตรียมแล้วนะครับเนี่ย เตรียมแล้วอีกไม่นานเราก็คงจะได้เจอกัน ดูจากต้นข้าวของผมปีนี้ลักษณะมันเหมือนกับ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับเพราะมันไม่มีปุ๋ยบำรุง ในช่วงแรกๆเพราะมันแห้งแล้งยาวนานนะครับไม่มีฝนนะครับ ปัญหาที่เห็นก็คือไม่สามารถบำรุงปุ๋ยได้ต้นข้าวมันก็เลยเล็กนะครับไม่โตเท่าไหร่ ดูนะครับเนี่ย มันเล็กมากขนาดไม่เท่านิ้วก้อยผมเลยนะครับเนี่ย ถ้าเทียบกับนิ้วก้อยก็คือยังเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะไม่เกิน3วันเนี่ยเริ่มเห็นแล้วนะครับ ก็รอดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ดูนะครับ โอเคครับมาพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับกับการทำนาข้าวตอนนี้ก็น่าจะถึงช่วงใกล้ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ของฤดูการทำนานะครับเพราะช่วงนี้ต้องยอมรับว่า แปลงนาข้าวเนี่ย เรื่องการดูแลเนี่ยปัญหาหลายๆท่านเนี่ยเจอมาเนี่ย มันอาจจะหนักบ้างนะครับบางพื้นที่เพี้ยลงบ้าง หนอนลงบ้างนะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับตัวนี้นะครับพยายาม เอาช่วงนี้ให้อยู่นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย ช่วงที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะเจอปัญหานะครับมันจะเห็นปัญหาในช่วงนั้นนะครับ โอเคครับมาติดตามกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูต้นข้าวกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ